ได้มาหนึ่งเหรียญครับเพื่อนๆ 99 ปีรัชกาลที่ 5 นะครับ โอ้โห สวยผิวแชมป์มากนะครับเหรียญนี้ สวยมากๆเลยนะครับ เป็นเหรียญที่ได้มาแบบสวยแชมป์จริงๆนะครับเพื่อน ผิวรุ้งนะ ดูรุ้งนะ โอ้โห สุดเลย สุดจัดเลยเหรียญนี้นะครับ นี่คมชัดนะครับ พลิกมาด้านหลัง นี่โค้ดด้านบนนะครับ เป็นโค้ดตอกนะครับเพื่อน ส่วนโค้ดด้านล่างนี่จะเป็นโค้ดในพิมพ์นะครับ ตราแผ่นดินคมเลย รุ้ง รุ้งสวยๆเลยเหรียญนี้ ปี 2529 นะครับ รุ่นนี้หลวงพ่อพรหม หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับ ปลุกเสกนะครับ ร่วมพิธีปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็หลวงพ่อคงนะครับ หลวงพ่อคงก็ร่วมปลุกเสกนี่ครับ ปี 29 นะครับ 5 สิงหาคมนะครับ โค้ดด้านบนจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆนะ เนี่ย โค้ดด้านบนจะเป็นแบบนี้ จะเป็นตอกเป็นตาอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับ แต่จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่โค้ดด้านล่างนี่จะเป็นโค้ดจากกองกษาปณ์เขาอยู่แล้วนะครับ เป็นบล็อกกษาปณ์ เนี่ยเป็นรูปตานกวายุภักษ์นะครับเพื่อนๆ นี่ 99 ปีโรงเรียนนายร้อยนะครับ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับ ตัวตัดด้านข้างครับ เห็นไหม เห็นเส้นบังคับพิมพ์ไหมนี่ คมๆเนี่ย นี่เส้นบังคับพิมพ์ ตัวตัดฝั่งนี้ก็มี เห็นไหมครับ ตัวตัดบล็อกกษาปณ์นี่จะเป็นลักษณะนี้หมดเลยนะ จะเป็นลักษณะนี้หมดเลย ถ้าเป็นตัวตัดบล็อกกษาปณ์นะครับ ผิวรุ้งสวยๆครับเพื่อนๆ นี่เห็นไหมครับ ผิวรุ้งสวยมากนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย เหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับ สภาพนี้ค่อนข้างหายากนะเพื่อน 99 ปีโรงเรียนนายร้อยเนี่ยนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งเลย ในพิมพ์นี้นะ ในพิมพ์เหรียญอาร์มเล็กแบบนี้นะ เนี่ย พิมพ์เหรียญอาร์มเล็กแบบนี้นะครับ อันนี้ถูกนับให้เป็นรุ่นแรกถ้าเป็นพิมพ์นี้นะ รุ่น 2 จะเป็นปี 38 รุ่น 3 จะเป็นปี 41 นะครับผม ถ้าเป็นพิมพ์แบบนี้นะเพื่อน มันจะมีเหรียญพิมพ์ใหญ่กว่านี้นะครับ พิมพ์ใหญ่กว่านี้ ก็จะแยกรุ่นออกไปนะครับ แยกรุ่นออกไป โอ้โห รุ้งตรงนี้นะเพื่อนๆ โอ้โห นี่ติดชัดๆเลย เห็นไหมครับ รุ้งนะ ผิวรุ้งแบบนี้แชมป์เลยนะเพื่อนๆนะ ด้านหน้าพระพักตร์คมชัดมากนะ เส้นเกศาพลิ้วสวยเลยนะครับ นี่ร่องรอยการปั๊มของเหรียญนะครับ คมลึกมีมิติ สวยงามนะครับ เหรียญปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์ชั้นนำในยุคนั้นเลยนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ หลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะครับผม นี่คือสุดยอดเหรียญที่น่าสะสม ผิวรุ้งสวยแชมป์นะครับ นี่หายากนะครับ จังหวะที่จะหาไม่ได้นี่คือหาไม่ได้เลยนะ รุ่นนี้นะ ผมไล่ตามหาอยู่เป็นอาทิตย์นะครับ กว่าจะได้มาเหรียญหนึ่งนะ มีพี่ท่านหนึ่งอยากสะสมนะครับ ผมก็ไล่ตามหามานะครับ หนึ่งเหรียญนะครับ สวยๆ นะครับ